นะ เงาก็กระบกนี่ ดุด ห้อยไปได้ใหญ่นะห้อยซ้ำโปมือนี่แหละ ลูกมันนะ เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว ทั้ง หมูแล้วก็ไก่ กระเหาะทุกคนเลยไปเมื่อนี้นี่ กราบทักทายสบายดีและกาสวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและการับชมเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชรแสนสนะ มื้อนี้กะอยู่ป่าคือเก่าละพี่น้องเอ้ย อันนี้กะสิเป็นตอนแรกนะตอนแรกๆนี่ค่อยกะสิได้ออกหาของอยู่ของกินคือเก่านะสิได้หรือไม่ได้กะเดี๋ยวมาลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวอีกเทื่อนึงนะส่วนทางทีมงานเฮากะ บ่าวผมมากับ บ่าววาดเพิ่นก็ไปน้ำเดียวนะ ค่อยกะแยกออกมาอีกทางนึงไปกับ ในผ่านข่าวค่อยก็ได้ คือไปมื้อนี้กะ อากาศกะค่อนข้างเยอะมีลมแด่พี่น้องเอ้ยและกะแดด แดดแห้งเลยได้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าสิได้เผื่อตื้มหรือบ่นะ แดดเปรี้ยงเลยมื้อนี้นะ บาดแรกนกเจ้าโกนทุกคน พาดนะ น่าจะแล่นทุกคน มันแล่นทุ่นมา แต่มันไหลบิทันนะ มันไหลบิทัน มันก็เลย ขึ้นวิทย์แล้วว่าเสือแล่นกะ บิทันซ้ำโลโลเล่ๆอยู่ ก็ไม่เปิดนี่มีโกนทุกคนเลย โอ้โหโห เบิกตามห้อยมันก็ เมื่อกี้นี่ค่อยคิดว่า มีแม่นแล่นกะ น่าจะหมูหมูน้อยทุกคนนะ เพราะว่าแหลนแห้งเลย ทึ่นมา มาไล่บิทันนะ เห่าไปซื้อแหละเพราะว่ามันอยู่ต้นมะกะบกนี่ คอยหอดมุงนี้เมื่อกี้นะ คอยซึ่งเป็นต่างๆอยู่ เสียงมันกระบกล่นแล้วก็มันเสียงกึกกึกทุกคนเป็นต่างๆนะ มาแล้วมันแลน มันยางเกลียวมานี่เกลียวมานี่แหละ คอยบิทันเห็นโตมันนะ มาแล้ว มาขาวเข้ามานี่มาแล้วทุนทุนทุนไปทางนี้ทุกคนเสียงแห้งเลย แต่มีแม้นหมูใหญ่เกิดมาเสือหมูกับหมูน้อยนะ แกนแมนทุกคนเอ้ย หมูเมื่อกี้เนี่ย เสียงเสียงมันกะ นะ เงาก็กระบกนี่ ดุด ห้อยไปได้ใหญ่นะห้อยซ้ำโปมือนี่แหละ ลูกมันนะ แต่มาไล่ไม่ทัน มันดุด เงามากระบกนี่ทุกคนเลย คอยได้ยินเสียงมันแล้ว เป็นต่างๆเลยแต่ ผ่านข่าวเพิ่น เพิ่นมีคอยนะพอแท้กับเพิ่น ยางแบบ ยางแห้งปุ๊บปัดทึทัดทึทัด มันก็เลยแล่นไปเลยหมูก็ได้ เห็นว่าเซอร์ ท่านได้ยิงนี่ค่อยคิดว่าน่าจะลงอยู่หมูมีใหญ่ทุกคนเลย ดุดขนาดเลยแถวนี้ ยำมากระบกก็มีทุกคนเลย ต้นนี้ก็ขนาดเลยทุกคน หมูดุดนะ ดุดกิน มันกระบกเตอ แถวเตอต้นมันกระบกนี่ขนาดเลยสองต้นเนี่ย มันมีมันมันยำนะ แต่ ในผ่านข่าวเพิ่นไปนำ มีมีซิดทุกคนไอ้หมูนะ ยกเว้นแต่มันต่อมานะ ต่อมาในบางเธออยู่ แล่นลงเสียทุกคน แล่นขึ้นคักๆขึ้น เฮาโกนฮะนะโกนไม้ใหญ่นี่ ไม้ซี่อันนี้นะ ลิบเลย แล้ว จากลายเฮ็ดทุกคนเลย เสือกะมีมีซ้ำไว้เฮ็ดแหวก็ได้ ตัวใหญ่เติบได้ หมากะเห่าเริ่มๆลามๆอยู่ อย่าเลย หมามีท่านมันทุกคนนะ มันลงหากินแบบ มีไก่ต้นมัน ต้นเหินมันเปลือนะเหินมันอยู่นะ กระเหาะทุกคน เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว เอาไปเลยจังไปทางอื่นบัดนี้ มาคือคือไปทางอื่น กระเหาะทุกคนนะเมื่อกี้นะ ตกเลยแต่มันอยู่ไกล เห็นแตหลังมันใส่ก็จักถือไปเลยมันตบตกลงมาพัด ยังไม่ได้หาซ้ำได้ยิน หมามาเห่าทางนี้นะก็เลยนำมาเบิ่ง นึกว่ามันขานมาพีบุ แต่ไปเห็นเพื่อนนะ อุ่มทั้งหมดทุกคนเออเห็นว่าเสือกกระเหาะขึ้นลีกะ มีเห็นมันดอกซ้ำนี้เสือ นี่ก็เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวสิไปหามองมันตกทำอิฐก่อน คิดว่ามันเห่ากระเหาะนะ แถมมันตกทำอิฐนี่มีเห็นทุกคนนะ แสดงว่าขึ้นหันแล้วกระเหาะนะ ปู้แถวนี้นี่หมูดุดดีขนาด กกมันกระบกอันนี้ทุกคนนะ กกกระบกสองกกมองนี้ กระเหาะปัดขึ้นปัดขึ้นอุ้มซ้ำเริ่มคำแล้วมีเห็นมันทุกคนเลย ยิงกระเหาะก็ไม่ได้ซ้ำทุกคนเลย เนื่องจาก กระเหาะมันกักเห็นตะหลังมันนะเห็นว่าเซอร์ เยอะคอยจอบปัด พอดีว่าในพานขาวเพิ่นไปนำเพิ่นยางแห้ง ยามันไปก่อนยามันเห็นนะก็เลยใส่ไป แต่กระทึทุกคนเลยทึตกลงมา แต่ก็ ใส่ไปแต่ไกลก็ละ ตกลงมาแล้วก็มันไปต่อนะ มันมีทึจุดสำคัญมัน พอดีว่าในผ่านข่าวเพิ่นไหลขึ้นไม้หันแล้วก็ ขึ้นอุ้มทุกคนเลยมันมืดและเขียนว่าเสื้อเฮาเฮาอยู่แถวหกๆนะ เดี๋ยวไปหาตัวไม้ต่อทุกคนตะเวนตกดินแล้วทุกคนนะ แต่ก็ยังมีได้เพออยู่ เดี๋ยววันนี้กะสิได้ เลาะฮอมบอนละ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวว่าทางทีมงานเฮาสิมานหรือมีมานฮอดบอนพุละจังทายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงทุกคนเลยเพราะว่ามันเริ่มมีเยอะเห็นหุงเลย โอเคทุกคนคอยกะได้เฮามาฮอดบอนแล้วได้บัดนี้นะทางทีมงานกะเฮามาหมดแล้วละมาฮอดบอนกะค่ำมืดพอดีทุกคนเลย นี่ก็กำลังหาดังฟืนดังไฟ เยอะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ส่วนข้าวกะ มื้อนี้ไม่ได้มาเข้าเลย เนื่องจากนึ่งข้าวตอนบ่ายโมงนี่ ก็เลยกินข้าวเย็นพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานก็ได้ พี่เลอแนวเลอในพานใหญ่
งาน เมื่อยละ
มานอยู่บ่
บ่นะ
มีมาน
มีได้เด้อ
โอ้ เห็นเพิ่นอยู่บ่
เห็นก็ฮ้อเอ่อก็ได้เห็นอยู่พอนี้ได้มัน
เออมีพอได้เนาะ เลอบ่าวผมมาเด้
มีได้เพียงคือเดียว
มีได้พี่เลอโอ้แต่ละคน
ย่างกำลังประวัติ
ยังตำลังเดียวอีกโอ้
ให้ประวัติเพิ่นพาไป เบิ่งทางนะอยู่จักทางไปหลายบ่อน
ในนั้นอีกทางในผ่านข่าวเพิ่นก็ได้ หมดสภาพ ไปก็ พอแต่ได้เยาะมื้อนี้นะ
ยังบนไม้จับพร้อมเลยนะ
หมูกะพอแต่ได้ไหลเยาะหมู แล่นก็พอแต่ ได้ไหลมีพอได้มื้อนี้นะ เอาเดี๋ยวบัดนี้กะสิได้หาเฮ็ดของอยู่ของกินก่อนทุกคนนะ คือไปมื้อนี้กะสรุปเลยกะ ทั้ง หมูและกะไก่กะเหาะทุกคนนะไปมื้อนี้นี่ ที่ว้าวมานั่นก็คือมีได้พี่เลยเลยได้มีแต่ได้เจอแต่ซื้อ สิได้หาโคนกโคนกระไนกินก่อน
เป็นเป็นเชฟไอ้น้องบัน
โยเสพต้มไก่ก็ยังแซ่บ
<laughs>
โคอันนี้แห้งแซ่บแล้วเนาะ <laughs> เยอะเขาดิ แซ่บแน่นอน
เลือกกระแซบเบิร์ด
มีแซ่บก็แซ่บได้เลย
<laughs>
บอกผมมาให้กินมื้อตังบิดบ่
แมน
ตำแจ่วเพชรนั่น
ตำเจียวเพชรโลด
<laughs>
อืมตัว เดี๋ยวนะ
มากระบอก
มันก็บอกว่า ยานมันในผ่านได้หมู
ในหมูมานำหาหมูมาจี้ไว้
ไม่มีโอกาสดอก
สาธุนะ
เนาะบอน มันสุกแล้วเด้
สุกแล้วแล้วเนาะ
เนี่ยมันปิ้งสำลาไว้เด้ แก้วกะเอาแก้วตำปันทุนนี่เลย
อ่าได้ละ
เนาะ ตำหลายแล้วเสื้อก็บงก่อน เสื้อมดเลยได้
อืมเสร็จมาแล้ว
มันมีค่อยเพชรไปเลยดอก
มันจะหวาน
หวานกว่าแก้วกะ
มันเรียกว่าหวานเลย
เห็นว่าเสื้อ พอวอนซอยจะเว้า ขึ้นให้ขึ้นฮอนแม่เลย
อะไรยันบ่ผมมาไม่อยากให้ เจอตอนใหญ่เนาะ
แซ่บเด้ ปรุงแล้วแล้วกะเป็นตะกินแล้วพี่น้องเอ้ยปรุง สิได้ค้างก็แบบนี้
โอ้
ความนี้เสือให้ผมเลยความ
ควันกลุ่มเลยเนาะค้าง
ของกินกะสุกเลยทุกคนนะเนื่องจากมันสุกอยู่แล้วนะ
ก็ให้มั่นใจเชฟ
เซฟปะ <laughs> กลึงกึงกังข้างในได้ได้กินอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
เดี๋ยวมันก็แซ่บในไฮซี่นี่ได้
ปอจ้อแซ่บขนาดทุกคนนะมาพี่น้องมากินข้าวแรกน้ำเดียวเพราะมีหอดแจ่วแจ่วกะอยู่สันลุมนะ <laughs> แกงนกเป่า
กินข้าวแข่งคน
ข้าวแกงฝนบ่
อือหือ
กินอยู่เฮงคือเก้าไม่ได้แข่งฝนเนาะอยู่เฮงนี่เสียกินอยู่หมพี่น้องเลยอืมหมดช้อยความ
อืมกัดละเผ็ดละมีอาหารนี่จะจะกัดเผ็ดเนาะเอออิ่มก็ใครแล้ว
โอ้กินข้าวเพิ่งให้อ่า
คนไทยแล้วตอนนี้
โอ้กินข้าวไปทันอิ่มซ้ำฝนพามาเสื้อละปบมาละบ่าวผมมาเพิ่นกับไปหื้ออูไว้เลย
โว้
<laughs>
โอ้ขนาด
ตู้เท่าไหร่พี่น้อง
น้ำอาบเด้กินข้าวกินน้ำอิ่มกะพอดีไปหาอาบน้ำอาบในทุกคนเลยหาอาบกะอาบน้ำฝนนะพอดีว่าฝนตกพอดีเลยนะคือมาเที่ยวนี้กะถือมองมาสองด่างแต่กะไม่ได้เซอร์ทุกคนเลยเนื่องจากนอนจุดดกเบนอนเคอร์บอนที่มีน้ำหลายๆนะทุกคนก็เลยไม่ได้เซอร์มองหลังจากที่อาบน้ำอาบในแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก็ทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้คอยกะสิได้ขอทายทุกท่านเมื่อสำนี้เลยขอขอบมกขอบเจอหลายๆสำหรับการติดตามและก็รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเอามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็โอเคทุกคนบาย